สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีหลานๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณป้าเพนนี ได้จัดเตรียมข้อมูลเรื่องวีซ่าการเกษตร มานำเสนอคุณผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะรับชมรับฟัง แล้วได้สาระนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ ขอเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ช่วงนี้ข่าววีซ่าการเกษตรของประเทศออสเตรเลีย ยังเป็นข่าวที่มีความนิยมอันดับต้นๆสำหรับผู้ใช้แรงงาน แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณป้าเพนนีจะขอบอกว่า ในประเทศใกล้เคียงเรา ยังมีหลายประเทศที่ต้องการแรงงานเช่นกัน เช่นเดียวกับประเทศออสเตรเลีย แล้วยังเป็น ประเทศที่เราได้ส่งแรงงานออกไปทำงานเป็นจำนวนมากนะคะ ประเทศเหล่านี้ได้แก่ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน และอิสราเอลค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกว่าวีซ่าเกษตรประเทศออสเตรเลียเฟส 2 ซึ่งจะมีรายละเอียดออกมาในไม่ช้านี้สำหรับคนไทย และจะกำหนดตำแหน่งงานต่างๆ เรามาดูก่อนนะคะว่าตลาดแรงงานที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน และอิสราเอล มีอะไรบ้าง พวกเขา จะทดสอบอะไรเราก่อนบ้าง ก่อนที่เราจะได้งาน และพวกเขามีสวัสดิการดีไหมนะคะ ค่ะ เชิญติดตามเลยนะคะ ประเทศแรกคือประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีความต้องการคนทำงาน ด้านการบริบาล การดูแลผู้สูงอายุ คนงานทำความสะอาดอาคาร คนงานทำชิ้นส่วนรถยนต์ คนงานก่อสร้าง คนงานต่อเรือ คนงานเครื่องจักรกล ต้องการแรงงานในอุตสาหกรรมการบิน อุตสาหกรรมที่พักอาศัย อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม งาน ซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ งานด้านการเกษตร และงานด้านอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งผู้ที่ประสงค์จะไปทำงาน สามารถสมัครงานผ่านสำนักงานจัดหางานประจำจังหวัด ไม่ต้องผ่านนายหน้าใดๆนะคะ ให้ตรงไปที่สำนักงานจัดหางานประจำจังหวัด เพราะคุณจะได้ทำสัญญาจ้างที่เป็นธรรม หากผ่านการทดสอบทักษะและทดสอบภาษา ซึ่งสำนักงานจัดหางานจะเป็นผู้แนะนำ สำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายในการทดสอบภาษาและทดสอบทักษะ อาจจะเป็นผู้ที่ต้องการงานเป็นผู้เสียค่าใช้จ่ายเอง ซึ่งก็สามารถทำให้เราได้ผ่านการทดสอบและได้งานไปทำประเทศญี่ปุ่นนะคะ เมื่อเราได้สัญญาจ้างที่เป็นธรรม เราก็จะได้รับสวัสดิการและความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ต้องคอยหลบซ่อนเจ้าหน้าที่นะคะสำหรับประเทศต่อไปคือประเทศเกาหลีใต้ ประเทศเกาหลีใต้มีความชอบคนงานที่เป็นคนไทยมาก โดยเฉพาะเพศชายอายุระหว่าง 18 ถึง 39 ปี จะมีโอกาสได้งานมากกว่าเพศหญิง ประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศที่น่าสนใจมาก เพราะค่าแรงจะดีมาก และมีสวัสดิการดี ขอเพียงแต่ไปอย่างถูกกฎหมาย โดยต้องเรียนภาษาและผ่านการทดสอบเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่สำคัญยังต้องออกค่าตั๋วเครื่องบินไปทำงานเอง แต่รวมๆแล้วเกาหลีใต้จะจ่ายค่าแรงดี และมีสวัสดิการที่ดีมาก หากเราไปอย่างหลบๆซ่อนๆ เราจะไม่ได้รับการดูแล และชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงค่าแรงและสวัสดิการ เราก็จะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นประเทศเกาหลีใต้จึงเหมาะสมที่เราควรจะสมัครงานผ่านสำนักงานจัดหางาน อีกทั้งอายุที่ประเทศเกาหลีใต้รับ ก็รับคนอายุระหว่าง 18 ถึง 39 ปี ซึ่งเหมือนกับว่ามีความต้องการที่จะไปทำงานด้านการใช้แรงในภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร และภาคการก่อสร้างนะคะ อย่างไรก็ตาม ภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร และภาคการก่อสร้างยังต้องการแรงงานที่มีทักษะเช่นกันนะคะ ไม่ใช่แค่แบบแบกหามทั่วไปนะคะ ต้องการช่าง นะคะ ช่างก่อสร้าง ช่างในภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตรเช่นกันนะคะ ค่ะ เมื่อพวกเรานะคะทราบแล้วนะคะ พวกเราก็สามารถ เตรียมตัวไปทำงานได้นะคะ โดยเฉพาะผู้ที่อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปที่ต้องการหารายได้นะคะ ประเทศต่อไปคือประเทศไต้หวันนะคะ ประเทศไต้หวันรับผู้ที่มีวุฒิการศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ขึ้นไป อันนี้คุณป้าก็คิดว่าคงจะรับเทียบเท่าด้วยนะคะ ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ที่กล่าวมาก็เช่นกัน น่าจะรับ เทียบเท่าก็คือเรียนกศน.อะไรอย่างนี้ด้วย แต่สำคัญก็คือทักษะด้านอาชีพนะคะ ถ้าอาชีพที่ใช้แรงงานก็ไม่จำเป็นต้องมีทักษะ แต่ว่าจะต้องแข็งแรงนะคะ ส่วนอาชีพที่ใช้ทักษะฝีมือเราก็จะต้องผ่านการทดสอบจากกรมจัดหางานก่อนนะคะ ซึ่งเราสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัด ไต้หวันจ่ายค่าแรงดีนะคะ แล้วเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพต่ำค่ะ ประเทศต่อไปที่จะกล่าวถึงนะคะ คืออิสราเอล อิสราเอลอยู่ไกลหน่อยนะคะ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนอบอุ่นนะคะ อิสราเอลต้องการคนทำงานภาคเกษตรกรรม ภาคบริการร้านอาหาร ภาคดูแลคนชรา คนพิการ และภาคงานก่อสร้างนะคะ ค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ นอกจากนี้ กรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงาน ยังสามารถให้ทุกท่านนะคะ สอบถามเกี่ยวกับการไปทำงานยังประเทศอื่นๆได้อีกด้วย เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศจีน โดยสามารถติดต่อสอบถามได้ตามที่อยู่ เว็บไซต์และเบอร์โทรตามนี้นะคะ การไปทำงานอย่างถูกกฎหมาย การที่เราทำอะไรแบบถูกกฎหมาย ไปทำงานแบบถูกกฎหมาย ทำให้เราสบายใจ ทุกครั้งก่อนออกเดินทางไปต่างประเทศเพื่อทำงาน เราจะต้องแจ้งกรมการจัดหางาน ซึ่งติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดจะเป็นผู้พิจารณา ว่าเรานะคะ ได้รับการจ้างงานอย่างถูกกฎหมาย ป้องกันการหลอกลวง ก่อนออกเดินทาง ทุกท่านจะได้ผ่านด่านตรวจคนหางาน ที่ประจำอยู่ที่ท่าอากาศยานนะคะ โดยที่คนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศ จะมีลักษณะการจ้างงานหรือการออกไปทำงาน 5 วิธีค่ะ 1. กรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง 2. บริษัทจัดหางานจัดส่ง 3. นายจ้างในประเทศไทยพาลูกจ้างของตนไปทำงานต่างประเทศ 4. นายจ้างในประเทศไทยส่งลูกจ้างของตนไปฝึกงานในต่างประเทศ 5. คนหางานแจ้งการเดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วยตนเอง 5 วิธีนี้จะต้องผ่านสำนักงานจัดหางาน และเป็น 5 วิธีที่ปลอดภัยที่สุด ไม่ผิดกฎหมายของประเทศไทยและต่างประเทศ เราจะได้รับสวัสดิการและความเป็นอยู่ที่เป็นธรรม ขอให้คนที่สนใจไปทำงานต่างประเทศ ได้ปฏิบัติตามสิ่งที่กรมการจัดหางาน แนะนำและให้คำปรึกษาค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการสมัครงาน และการเตรียมทำวีซ่าการเกษตรประเทศออสเตรเลียนะคะ ค่ะ เกี่ยวกับการทำวีซ่านะคะ เราจะต้องสมัครงานก่อนนะคะ การสมัครงานเราก็จะต้องเตรียมจดหมายสมัครงาน เตรียมเรซูเม่นะคะ เตรียมคลิปวิดีโอ ซึ่งเอกสารทุกอย่างของเรานะคะ ต้องเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราจะไปทำงานยังประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ แต่ก่อนอื่น เราจะต้องอัปเดตข่าวเป็นประจำ จากสถานทูตออสเตรเลียและกรมการจัดหางาน ซึ่งทุกคนที่ติดตามคลิปของคุณป้ามานะคะ จากตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 ก็คงจะทราบว่าสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าเกษตรประเทศออสเตรเลียได้นะคะ ซึ่งวีซ่านี้นะคะได้ประกาศใช้แล้วเมื่อวันที่ 30 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2564 ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 10 นะคะ เดือนตุลาคม ปี 2564 คุณป้าคิดว่า ข่าวคราวคงจะออกมาในไม่ช้านี้ ส่วนเรื่องการเขียนจดหมายสมัครงาน การทำเรซูเม่หรือว่า CV การทำคลิปวิดีโอ ผู้ที่จะสมัครงานจะต้องเตรียมความพร้อมไว้ อย่างน้อยตอนนี้ก็น่าจะหาคนที่พอจะ ทำเอกสารเป็นภาษาอังกฤษให้เราได้นะคะ แต่ว่า เราก็ ต้องรอดูก่อนว่าตำแหน่งที่ประเทศออสเตรเลียเขาประกาศมา ว่าเขาจะรับคนไปทำงานภาคเกษตรเนี่ย มีตำแหน่งงานอะไรบ้างค่ะ แล้วเราก็ ใส่ตำแหน่งงานเป็นภาษาอังกฤษ ลงไปในรายละเอียดนะคะ เข้าไปในรายละเอียดของจดหมายสมัครงาน เรซูเม่ CV แล้วก็คลิปวิดีโอนะคะ จดหมายสมัครงานจะเป็นจดหมายคร่าวๆนะคะ ที่แนะนำตัวเรา ความสามารถของเรา การศึกษาของเรา อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถไปสืบค้นข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตค่ะ ว่าจดหมายสมัครงานภาษาอังกฤษ ควรจะมีรายละเอียดอะไรบ้าง ส่วนเรซูเม่หรือ CV และคลิปวิดีโอ คือส่วนที่สำคัญ ส่วนสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องแนบไปพร้อมกับจดหมายสมัครงาน นะคะ อย่าให้มีจดหมายสมัครงานแค่เพียงอย่างเดียว ส่วนเอกสารหลักฐานต่างๆที่สำคัญ เราก็น่าจะแนบไปด้วย แต่ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ สำหรับเอกสารต่างๆที่ทางอำเภอแต่ละอำเภอออกให้เรานั้น ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษจะชิ้นละ 1 บาทนะคะ หน่วยงานราชการคิดราคา 1 บาท แต่เอกสารอย่างอื่นที่อำเภอไม่ได้ออกให้ อาจจะไม่ใช่ราคา 1 บาทนะคะ ถ้าอยากได้นะคะ เอกสารที่ถูกต้อง ก็ต้องไป ปรึกษานะคะสำนักงานจัดหางานหรือปรึกษาที่อำเภอว่าเอกสารที่เราอยากจะแปลค่ะ เราจะสามารถจ้างใครแปลได้ถึงจะถูกกฎหมายแล้วก็ถูกหลักไวยากรณ์ ค่ะ ด้านซ้ายมือของจอนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าคุณป้านะคะ ได้จัดลำดับนะคะ ว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ถึงเราจะสมัครงานได้นะคะ แล้วก็ได้วีซ่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรสีดำนะคะ ตัวหนังสือสีดำมีอยู่2ข้อ นะคะ ส่วนฝั่งขวานะคะ ด้านขวาของจอ คุณป้าจะประมาณค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะคะสำหรับการทำวีซ่าค่ะ ว่าก่อนที่เราจะได้รับวีซ่าเนี่ยเราน่าจะใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายก็มี ค่าแปลเอกสารนะคะ ต่อไปก็คือค่าทำพาสปอร์ตนะคะ ที่เป็นตัวหนังสือสีม่วง ทำพาสปอร์ต 5 ปีนะคะ ใช้เงินจำนวนประมาณ 1,100 บาท ทำพาสปอร์ต 10 ปี ใช้เงินประมาณ 1,600 บาทนะคะ เอกสารที่เรานำไปทำพาสปอร์ตก็คือ บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ แล้วก็ต้องใช้เงินด้วย เงินก็จำนวนนั้นนะคะ ที่เราจะทำ แล้วแต่ว่าเราจะทำ 5 ปีหรือ 10 ปี เราสามารถทำที่จังหวัดใหญ่ๆที่เป็นศูนย์นะคะ เป็นศูนย์ทำพาสปอร์ตตามภูมิภาคก็จะมีหลายจังหวัด เมื่อท่านฉีดวัคซีนนะคะ ครบกำหนด 2 เข็มแล้วนะคะ ท่านจะต้องทำวัคซีนพาสปอร์ตไว้นะคะ การทำวัคซีนพาสปอร์ตนี้จะต้องมีพาสปอร์ตนะคะ และพาสปอร์ตที่จะใช้ได้นะคะ ก็ ต้อง เป็นพาสปอร์ตที่มีอายุไม่เกิน 6 เดือนนะคะ ประมาณนี้ก่อนเดินทาง ส่วนใหญ่จะประมาณนี้นะคะ ในการทำวัคซีนพาสปอร์ต คุณจะต้องใช้เอกสารทั้งตัวจริงและสำเนาไปทำนะคะ ก็คือ ใบรับรองการฉีดวัคซีนตัวจริงนะคะ พาสปอร์ต บัตรประชาชน ถ่ายเอกสารรับรองสำเนาถูกต้องทั้ง 3 อย่างนะคะ เงินค่าทำวัคซีนพาสปอร์ต 50 บาท ทำที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ ในระยะไกลนะคะ คุณจะต้องตรวจโรคนะคะ เมื่อคุณยื่นวีซ่าแล้ว คือเหมือนกับว่าเมื่อคุณได้รับงานจากประเทศออสเตรเลียแล้วคุณต้องใช้ตัวนั้นนะคะ เป็นหลักฐาน นะคะ เมื่อได้รับงานจากออสเตรเลียแล้ว เมื่อนายจ้างตกลงจ้างเรานะคะ ยินดีจ้างเรานะคะ เราต้องใช้ตัวนั้นเอกสารตัวนั้นนะคะ ไปทำวีซ่าด้วยนะคะ แต่รายละเอียดเรื่องการยื่นวีซ่าคุณป้าก็ยังไม่ทราบว่า ตอนนี้เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ แต่จะประมาณการคร่าวๆแค่ว่า ตอนนี้จะ จ่ายค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเกี่ยวกับการตรวจโรคนะคะ ก่อนที่จะไป เมืองนอกนะคะ ก่อนที่จะไปเมืองนอก เราจะต้องขอตรวจโรคหลังที่ยื่นวีซ่านะคะ พอยื่นวีซ่าที่สถานทูตแล้วใช่ไหมคะ ที่สถานกงสุล จะมีหน่วยงานรับยื่นวีซ่าของเขาอยู่นะคะ เขาจะมีสำนักงาน รับการยื่นวีซ่านะคะ ประเทศออสเตรเลียก็มีนะคะ ก็เรานะคะเตรียมความพร้อมนะคะ เอกสารที่จะยื่นวีซ่านะคะ เราเตรียมให้พร้อมแล้วเราก็ไปยื่น เมื่อเรายื่นแล้วนะคะ ทางสถานกงสุลนะคะ ก็จะให้เลขรหัสเราเพื่อให้เราไปตรวจร่างกายนะคะ ประกอบการยื่นวีซ่า เมื่อวีซ่าผ่านแล้วนะคะ หากวีซ่าผ่านเราก็จะต้องไปตรวจโรคอีกนะคะ อันนี้จะเป็นการตรวจภายใน 3 วันนะคะ นับเป็นชั่วโมงก็คือ 72 ชั่วโมงก่อนที่ว่าจะนั่งเครื่องบินนะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทาง 72 ชั่วโมงหรือ 3 วันนะคะ ภายใน 3 วันนี้ก่อนที่จะเดินทาง เราจะต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดก่อนว่าเรามีไหมนะคะ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ก่อนออกเดินทางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการตรวจโรค ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆคุณป้าก็กล่าวมาแล้วนะคะ เช่น การที่เราจะสมัครงานนะคะ ถ้าเราเขียน ภาษาอังกฤษพิมพ์ภาษาอังกฤษ หรือไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษต้องอาศัยคนอื่นนะคะ เราก็ต้องจ้างเขาเขียนนะคะ แต่ว่ามัน คงไม่ได้ เป็นการพิจารณาที่สำคัญนะคะ ว่าเราต้องเก่งภาษาอังกฤษเราถึงไปทำงานด้านการเกษตรได้ แต่ว่าเราก็ควรที่จะมีความรู้พื้นฐานนะคะ ใช้ในการติดต่อสื่อสาร แต่ลักษณะของจดหมายสมัครงาน เรซูเม่หรือว่าการออกเสียงในคลิปวิดีโอนะคะ เราต้องใช้ผู้ที่มีทักษะช่วยเรานะคะ อันนี้เราก็คงจะต้องจ้างเขาอะค่ะ จ้างให้ช่วยเรานะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ ก็อาจจะมีเช่นค่าเดินทางไปทำเอกสารนะคะ ไปทำพาสปอร์ตนะคะ ไปตรวจโรคอะไรแบบนี้นะคะ คร่าวๆ หากได้เดินทางนะคะ ถ้าเจ้านายของเรานะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์ค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ เราก็ต้องออกค่าตั๋วเครื่องบินเองนะคะ รวมถึงค่าใช้จ่ายสำรองเมื่อไปถึงออสเตรเลียนะคะ คุณป้าคิดว่า คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ คงจะได้รับความรู้นะคะ ที่คุณป้านำมาเสนอให้รับทราบในคลิปที่ 4 นี้นะคะ คลิปวิดีโอที่ 4 วีซ่าเกษตรประเทศออสเตรเลียนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณป้าขอบคุณมากที่ทุกท่านนะคะ ได้ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบนะคะ และถ้ามีความบกพร่องมีอะไรที่น่าตำหนินะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ และถ้าใครอยากจะแนะนำก็สามารถพิมพ์ข้อความแนะนำได้ที่ ข้างล่างคลิปเลยนะคะ ก็คุณป้ายินดีรับฟังและแก้ไขค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก่อนจากกันไปด้วยคลิปวิดีโอที่ 4 นี้ คุณป้าเพนนี ช่อง YouTube ดวงจันทร์หน้าต่างแดนนะคะ ขอฝากความห่วงใยไปยังทุกท่านเลยนะคะ ที่รับชมรายการ ว่าการไปทำงานต่างประเทศนะคะ ไปอย่างถูกกฎหมาย และไร้โรคภัยจะดีที่สุดนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขนะคะ ถ้าถูกใจขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารที่คุณป้าจะมาเสนอต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาค่ะ สวัสดีค่ะ